สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กระผม นายมารุต มินทร์เสน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทับขิดเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครสวรรค์เขตหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอ นวัตกรรม แผนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ประกอบการวิจัย ผลของการใช้การจัดการเรียนรู้ แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม สัตว์และประเภทของสัตว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ขั้นตอนการสร้างและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ หนึ่ง ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี ขั้นที่ สอง ดำเนินการสร้าง ขั้นที่ สาม ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ ขั้นที่ สี่ พัฒนาปรับปรุง ขั้นที่ ห้า ใช้กับกลุ่มตัวอย่าง ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ครูผู้สอนได้สังเคราะห์กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น ดังนี้ Step หนึ่ง ขั้นค้นหา เก็บรวบรวมข้อมูล Step สอง ขั้นคิดวิเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ Step สาม ขั้นลงมือปฏิบัติ และสรุปความรู้ Step สี่ ขั้นสื่อสาร และนำเสนอ Step ห้า ขั้นประเมิน และจิตสาธารณะ ดำเนินการสร้าง โดยสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม สัตว์และประเภทของสัตว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน หก แผน ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ โดยนำแผนการจัดการเรียนรู้แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ที่สร้างขึ้น ไปให้ผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ตรวจสอบความถูกต้อง และความครอบคลุมเนื้อหาตามจุดประสงค์ พัฒนาปรับปรุง โดยนำแผนการจัดการเรียนรู้แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ที่ได้รับการตรวจสอบแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไข ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ใช้กับกลุ่มตัวอย่าง นำแผนการจัดการเรียนรู้แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ที่แก้ไขแล้ว ไปดำเนินการจัดการเรียนรู้กับผู้เรียนต่อไป กระบวนการใช้นวัตกรรม แผนการจัดการเรียนรู้แบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Step ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ดังนี้ Step หนึ่ง ขั้นค้นหา เก็บรวบรวมข้อมูล Step สอง ขั้นคิดวิเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ Step สาม ขั้นลงมือปฏิบัติ และสรุปความรู้ Step สี่ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ Step ห้า ขั้นประเมินและจิตสาธารณะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จะเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ครบ ห้า ขั้นตอน ดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นที่กำหนดไว้ ในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Step หนึ่ง ขั้นค้นหา เก็บรวบรวมข้อมูล เป็นขั้นตอนแรก ที่ผู้เรียนเริ่มต้นในการหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ต้องการศึกษา หรือปัญหาที่ต้องการแก้ไข โดยข้อมูลที่รวบรวมจะต้องมีความน่าเชื่อถือ การค้นหาข้อมูลสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การค้นหาจากแหล่งข้อมูลออนไลน์ การสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์ การสำรวจหรือการรวบรวมข้อมูลจากการสำรวจภาคสนาม การศึกษาจากเอกสารที่มีอยู่ หรือแหล่งข้อมูลอื่นๆ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นที่กำหนดไว้ในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Step ทู ขั้นคิดวิเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ เป็นขั้นตอนที่ฝึกให้ผู้เรียนนำความรู้ที่มีอยู่ มาประยุกต์ใช้หรือสร้างความรู้ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจหรือแก้ปัญหาต่อไป จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นที่กำหนดไว้ในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Step ทรี ขั้นลงมือปฏิบัติ และสรุปความรู้ เป็นขั้นที่นำเสนอแนวทางหรือวิธีการที่ได้จากการคิดวิเคราะห์มาปฏิบัติจริง เช่น การทดลอง การดำเนินงาน หรือการสร้างสิ่งใหม่ๆ ตามที่ได้ศึกษาหรือออกแบบไว้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นที่กำหนดไว้ในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Step โฟร์ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการถ่ายทอดข้อมูลหรือผลลัพธ์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือกลุ่มเป้าหมาย โดยในขั้นตอนนี้จะมีการใช้สื่อหรือวิธีการต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลนั้นเข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น การจัดทำรายงาน การนำเสนอผ่านการประชุม หรือการใช้เครื่องมือสื่อสารดิจิทัล เป็นต้น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นที่กำหนดไว้ในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Step ไฟว์ ขั้นประเมินและจิตสาธารณะ เป็นขั้นตอนการทบทวนผลลัพธ์ หรือการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อดูว่าได้ผลตามที่ตั้งใจหรือไม่ และผลลัพธ์ดังกล่าว จะมีความเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของความรับผิดชอบต่อส่วนรวม การใส่ใจในความเป็นอยู่ของผู้อื่นและสังคม เช่น ผลงานนักเรียน การทำงาน หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อส่วนรวม ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด สามารถประยุกต์ใช้วิธีสอนกับสื่อการสอนที่น่าสนใจ สามารถพัฒนาใช้กับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอื่นๆ ขอบคุณครับ